เจอพักพวก เจอพักพวก อันไหน หิวข้าวว่าจะหน่อยนี่ข้าว
น้ำน้ำมันเมาคืนเมาเมาน้ำอ่ะ เออมองต้องมองตลอดเนี่ยมันหอยอ่ะ
โอ้ยติดเอ็นด้วย
มือมันเหนียวก็เหนียว
เออ
ดึงไม่ออก
เทกี่มันเทกี่ขวดเรือจมวะเนี่ย
น้ำที่ไหนอะ
ดูเอ็น โห อ้วนๆ อืมอวบอูมอวบอูม ตัวใหญ่มาก
นี่ต้องเบียร์ไปกินแล้วเนาะ ต้องให้เบียร์แต่ง เอ้ยงับกู อะไร ดูทางนี้
เซนหนึ่งเซนหนึ่ง
ก็ดูข้างนี้ ข้างนี้
อ้าว นี่ขาดเซนหนึ่งเหรอ